จะบข้าค่าพระเจ้าเนาะชืคือวรณศักินดามณีเป็นห้องหัองนหน้าห้องการกริจกรรมในปัจไมบัทางฮับปิโซะเปียกงานปลุกฝังภายในเมืองะจะขอสีแจงเกี่ยวกับการส่วยเสื่งเสริมเบียบงานกิกรรมในการาปูส้วงรยงะยะฤดูฝนและแหงสามเดือนฤดูแล้งปีสองพันห้สองนีน้ห้องการกริกรรมในประไมบเน พร้อมกันสุ่มใส่เวียกง,งาน2องเวลาห่งซาตเรติดพันกับโครงคารเวียกง,งานกิจกรรมนี้ทางทั้งหมดที่มีเนื้อที่ 35, 300, 3 5 3ส3 8 9เฮกตาเนื้อที่ทำการผลิตคาดคาเนีผลผลิตจะได้อยู่ใน2องแส0หเกัต้นในนี้นเราจะเล็งใส่เวียกงานการผลิตเสบียงอาหารหรือโฆษณาการนี้ สุ่มใส่สุกยุการปลูกดูแรแลนฤดูฝนฝนนี้เนาะสามารถปฏิบัติในเนื้อทีทั้งหมดเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหกเฮกตาร์เนาะคาดคะเนผลผลิตสักสามพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าตันในนี้เนื้อทีปลูกเข้าทั้งหมดเนี่ยมีสองพันมีเก้าพันสองร้อยสี่สิบสองจุดแปดเฮกตาร์เคียวอ่า ตอนนี้เนื้อที่เก็บเกี่ยวนี่ให้มันได้ 53, 5, 5, 5, 5 8. 8. ้าสิบสานะาห้าห้าสิบสามจดเฮกตาร์นผลผลิตให้ได้2อ9ต้นและพืชเสบียงอาหารในเนื้อที่ทั้งหมดนี่สองร้อห้เฮกตาร์มีเนื้อที่เก็บเกี่ยวในหนึ่งหน่รอยเจ็เามเฮกตาร์คาจะเนผลผลิตให้ได้นาห้านห้าร้อยห้าสห าต้นในนี้ในลักลักณเขาจะสุ่มใส่เวียดงานส่งเสริมการปลูกนาพืชดูแรงเดือเป็นต้นในนาแซงเนาะที่ว่า,เ,าเขาได้ปลูกในมีสิบเก้าบ้านมีร้อยหกสิบแปดครอบครัวในเนื้อที 53, อ่ห้าสิบสามจุดแปดเอกเตร์เนื้อที่เก็บเกี่ยวในก 5, 53, ็ห้าห้าสบสามจดแเอกตร์ผลผลิตอสองร้อยหกสเก้าต้นสุ่มใส่สุกยุ่ส่งเสริมการปลูกพืชอด,ดน,นี้ การปลูกข้าให้ในพหันวันนี่มีทั้งหมดทั้งมวลมันมีห้าพันหกร้อยเฮกตาร์คาดคะเนผลผลิตในแปดพันสี่ร้อยต้นในนี้นเราเฮาไดาเซเวซุนไซส,ส่วนฤดูฝนนี้เป็นต้นกับการปลูกเข้าหน้าปีปลูกข้าหน้าปีนี้พอเฮาได้สุ่มใส่ปลูกข้าหน้าปีนี้มัา,าให้มันได้จำนวนสามพันสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้าเฮกตาร์คาดคะเนคุณนานา รีพันด้วย4,356ตนมาถึงปัจจุบันนี้พวกเขาไดา้สำเร็จในการปักด,ดำเขา้าอนาหน้าปีนี้ได้ร้อยชมร้อยนอกจากเข้าหน้าปีนี้แล้วพวกเขาจึงสุ่มใส่อีกเป็นต้นวา่าการที่ผู้ดูแลในระยะหน้าทีในตนอนหน้าสามเดือนน่า างาน้านี้ให้มันได้ปฏิบัติให้มันได้ให้มันได้้อยปซมเนาะตามแผนการที่เขาวางไว้นอกจากนี้เขายังบริการบน่าการนำใส่บริโภคบรรดาิ้นป่าก็มีจำนวนหนึ่งเนาะเป็นต้นว่าใครทั้งหมดในหกพันหดสิต้นในมี้สองนแปดร้อต้นคือว่านำเข้านี่เขาก็มีจำนวนหลายพอสมควรเข้าอยู่ในประมาณสองพ Uh, 89.2ตน้นเนาะตัวนี้ก็ถือว่าได้นำเข้าจะต่างเทปเภทไข่ปลาชิน้นจำนวนหนึ่งนะแลลักๆกนี้นะก็นอกจากการปรบดำเข้าหน้าปีแล้ว,วเขาจะได้สุ่มใส่ในการผูกพืชเนาะเป็นสินค้าเพื่อส่งออกนี่อัานี้เขาลักลักนี้เขาจะสุ่มใส่ในการผูกพืชเป็นสินค้านี้ทางแรงทั้งฝนเนาะเขาได้สุ่มใส่ดบบนี้ เนื้อทีทั้งหมดที่พวกเราสามารถปฏิบัติได้ใน 5, สาวห้าพันแปดร้อยสิบจุดสาเก้าเฮกตาร์คาดกานณ์ในผลผลิตนี้นึงสองแสนสี่สิบหกพันสองร้อยสามสิบจุดสิบหกตันือว่าเนื้อที่เก็บเกี่ยวในกรณีสาวพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสิบหกเฮกตาร์ผลผลิตนี้ในได้หนึ่งแสนแปดพันกับเจ็ดร้อยสาวเอ็ดจุดเก้าสิบแปดตัน ในนี้นี่ว่าเดนโกมูนี่ันี่ะสูงส่ในกานปลูกสลีเนาะสลีแขงสลีเตียงสัต์นี้คือว่าทั้งเล่นทั้งฝนนี้พวกเขาสามารถผลิตอยู่ในเนื้อที่18,000ตัวนี้1 8 4 4 6 3 2ฮิการคาดคะเนผล,ผลผลิตในด้1 3 7, 7 8 5 3 8ตันตัวนี้ นอกจากการปลูกสลีแล้วพวกเขากันยังสูงใส่ในการปลูกพืชผักพื่อหมมีสอมีเนื้อที่สุดเปฮกตาร์คนผลิตนี่ก็ได้อยู่ใน1บเอจุดสองตันนี่เป็นพืชผักคหมจากนหงมพวกเขายังได้ปลูกทวเลียงแรงนี้ในสามเดือนนานาหนาไทยปีนี้สองพันสอง้นพวกเด็ปลูกตแดงนี้มันได้ส่องลอยหกสเก้าฮกตาร์คาดกันนี้ ผลผลิตนี้ให้มันได้403.5ต้นนอกจากการปลูกถั่เรลืองแล้วพื้นที่และสตีแล้งแล้วเนาะพองเรายังได้ปลูกมังือมังโม่มัอึอมังโมนี่มันให้ได้อยู่ใน504.64เฮกตาร์ผลผลิตนี้ให้มันได้13.606.11ต้นในนี้นี่มังือนี่ให้มันได้า374เฮกตาร์ผลผลิตให้มันได้เกา เ um ก้าขันส5 0ต้นหมักโมนี่ได้ให้172.44เฮกตาร์ผลผลิตแห่งได้4,331ต้นนอกจากการปลูกมักอื้อมักโมการนานาฤดูแล้วเห็นพวกเขายังได้ซื้อตอซื้อนี้กันเลี้ยงสัตว์จำนวนหนึ่งเป็นต้นว่าเป็นฟาร์มงัวฟาร์มคุย ที่พวกเราได้ส,ส,ส่งส่งเสริมจำนวน,นแปดฟาร์มฟาร์มก็ะฟาร์มหมูหนึ่งฟาร์มอันนี้ <c oughs> นอกจากนี้แล้วนังอีกของการกิจกรรมของเขายังเคลื่อบบนไหวบรรดาโครงการและกิจกรรมอนะื่นซึ่งสแสดงออกตรงนี้นะเนาะพวกเราได้สำรวจแก้ไขและแก้ไขดินสร้างตั้งโรงงาน เล็บแป้งบันต้นหรือในเนื้อที่69เฮกตาร์ที่บ้านโจมเราส่วนในพวกเหายังสำเร็จการลงสำรวจเนื้อที่ผู้หัวสินไคเครื่องที่บ้านโจมแรงจนใน31ครอบครัวมีเนื้อที่27เฮกตาร์แล้วก็สุกโลสุกยูกองทุนเลี้ยงงัวหัวมือลาเวียดเละหัวดอกหิ้วขั้นในสามบ้านาบ้านาบ้านนาวางบ้านจันไตบ้านเฟียนบ้าน สมบรณ์ในบ้านวังตังมีงวทั้งหมดนี่หกสิบสี่ตัวคู่ในสิบหา้าเืองัวลาเวียวนี่มีสี่สิบในงวดอกนิวคํามี่มีสิบสี่ตัวแล้วก็น,กนี้พวกเขายังมีโลงสำรวดบรรดาเนื้อที่เนื้อที่ที่ว่าพร้อมกันออกใบอนุญาตของครอบครัวที่กู้ยืมเงินธน,นาคาร่ันเพื่อไปเลี้ยงสัตว์น้องจะมีสี่บ้าน,นบ,บ้านจันไตบ้านหนองบัวแดงบ้านนาฟัง ในบรรพบุญในเนื้อที่สิบเอดจุดสามตรถือว่าเวียดทรงนานากรรมของพวกเราส่วนกระดูฝนนี้พวกเราได้ปฏิบัติ่สำเร็จนเนื้อที่การปักดับการถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกับการเก็บกู้ผลผลิตสไลซ์รืสไลีแคร์สลียังสัตเลียงสัตว์นี้มาว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าได้40%แล้วก็เกี่ยพร้อมจะปลูก ช่วงแงล่นสรีเดียงสัตว์นี่ก็เกี่ยมเนื้อที่ไปได้แล้วสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มันเรียกดรวมกันสุกญูส่งเสริมเวียดงานเกษตรกรรมของพวกเฮาที่ไวัเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงฤดูฝนเนี่ยอันาสามเดือนท้ายปีของสองพันสองนี้นอกอันานอกจากการสุกญูส่งสเสริมเวียดงานการปลูกฝังเวียดสัตว์ต่างๆนี่แล้วพวกเฮาเป็นอย่างไดใกล้ชิดปัญดา ครอครัวที่มีการอเอากู้เงินจากธนาคารส่งเสริมเพื่อเรียนซั์นี่พวกเราก็ได้แต่งวิสการลงสรวจบรัรดาเนื้อที่ที่มีสภาพตัวจริงมีเนื้อที่ตัวจริงแท้ผู้ที่เหตุแท้ทำจริงมีข้อมูลละเอียดเราจึงสามารถแจ้งให้ธนาคารเพื่อหัทรพพับหรือปล่อยเงินในทูกต้องตามระเบียบราการคือย่าพันมา พวกเราก็ำลังมีคนที่ว่าปล่อยก็มีความผิดพลาดได้โดยเฉพาะในหนึ่งคำว่าบิ่งณเนื้อที่ละเอียดข้อมูลละเอียดเราจะแจ้งพิจารณาบ่ได้ลงไปว่าเจ้ามีเนื้อที่เท่าใดแท้ในปุ๊กหน้าเท้บลผ่านมาในห้องบ้เฮ็ดแต่ว่าปัจจุบันพวกเฮาได้หันเข้ามาสู่ระเบียบเพื่อเอาระเบียบมาใส่าะเบียบแล้การเจ้าเอาไปกู้เงินไปแล้วไปเรียกซั์ก็ต้องเรียกซั์ ให้มีเลี้ยงสัตว์มีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงแท้มีฟาร์มไปแท้ปมีกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็แล้วก็นานำไส้นะคือเอาไปปลูกฝังเอ่อปลูกสรีก็มีส่วนสรีมีหน้าที่มีละเอียดอ่าแล้เราจะมีการคิดไล่บรรดาแนวพันธุ์แล้วก็แนวพันธุ์สัตว์แนวพันธุ์พืชให้ละเอียดฉะนั้นข้าพเจ้าอ่าทายนี้เราก็อ่าก็ ให้บรรดาครอบครัวชาวกสิกรโจงเอาจใจใส่บ่งแยงบรรดาจิตใจรมของตัวเองโดยเฉพาะช่วงนี้มันช่วงช่วงกรดูการบุระบัตรักศากขเาหน้าปีช่วงมากเป็นช่วงระยนที่การเก็บกู้คลผลิตสลรีจงให้บรรดาพวกทานถ่สวยกันเก็บกู้เอาใจใส่และเบ่งแยงสุขภาพของตัวเองนะ าราเรจะเาในนามต่างาในคาห้องการเกษตรแบบป่าไม้ฝากควมขิมหอดปถึงบรรดา,านักสำนักบรรดาสาวเกษตรกรจงสุนไซและทีมงานของห้องการเกษตรแบบป่าไม้ของพวกงเทากับพร้อมแล้วจะให้ความช่วยเหลือและจะช่วยลงยุตธิตามาทุกอย่างหนอี่วในสภาพีิวา ปัจจุบันนี่ต้องดูเมนการปริบัติรักษาเหมืมนการกเก็บเกี่ยวตัวเขาจะมีวิชาการร้อมแล้วจะส่วยบรรดาทานให้การแนะนำขอขอบใจ